วันนี้เราอยู่ที่สนามบีเลสเทพนคร พามาดูว่าอีแก่TZR เนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่นี่ตั้งใจจริงๆมาเหมือนกับว่ามา run วงการให้กับ สายยามาฮ่าประมาณนี้ เอาละครับจับตาดู นี่เราอยู่ที่สนามบีเลสเทพนคร ก็วันนี้มีความตั้งอกตั้งใจที่จะพาตัวผมด้วย แล้วก็ทุกๆคนด้วยพามาดูเขาเรียกว่าการทำเวลาที่ สนามว่าอีแก่TZR เนี่ยจะวิ่งได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีแก่ลองแพนกล้องไปดู นี่คืออีแก่TZR ผมในสภาพตอนนี้บอกเลยว่ากำลังงุ่นง่านในการทำคลัตช์นะฮะเพื่อให้คลัตช์มันแข็งขึ้นเพิ่มสปริงลองแหวนสปริงในตรงนี้ให้มันแบบว่าแข็งขึ้นอะไรพวกนี้ แล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะถ่ายตอนที่แบบว่าให้ตัวขี่เขาขี่ให้ดูก่อน ขี่ให้ดูเสร็จปั๊บดูเวลานะนี่เวลาที่ดีที่สุดเพราะว่าช่างเล็กเนี่ยเอาตัวขี่มาช่างเล็กอ้อมน้อยเอาตัวขี่มาเสร็จปั๊บผมก็จะขี่ให้ดู ซึ่งอาจจะทำแยกเป็นสัก2ตอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานช่างเล็กอู๊ดอ้อมน้อยด้วย เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจริงๆมาเหมือนกับว่ามา run วงการให้กับ สายยามาฮ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจาะดู ภาพด้านในกันดีกว่า อ่ะมาดูกัน เนี่ยทำคลาสทำอะไร
รวมตัว ไม่เอา
ก็เป็นแบบ
36นะ
ดูสเตอร์ไล่สเตอร์อยู่
รับไปเลย
ช่างเล็กวันนี้
กี่ฟันฮะ ไอ้กี่ฟัน
ช่างเล็กวันนี้คาดหวังตัวเลขประมาณเท่าไหร่ เอาตรงเลย
เอาตรงๆเหรอ ไม่รู้
11ต้นนะไหม
ไม่ต้นหรอก10 เอาแต่แท็กเอา11กลางก่อนดีกว่า
ไม่ต้น เฮ้ยค่อยๆเนาะ อย่าหวังเยอะใช่ไหมตอนนี้บอกว่าค่อยๆดูไป
ใช่ เพราะว่า มันยังไม่สุดเท่าไหร่
ยังไม่สุดเท่าไหร่
ลีดยังลีดยังก๊อปอยู่เลย
ใช่ ยังไม่ได้จัดหลีดแท้เนาะแหม
<laughs> ขบูแท้ตาลีดไม่แท้
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่ามันจะออกไปในทางรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกๆคนนั่นแหละนี่ใช้แฟ้มติด แฟ้มนะฮะนี่ใช้แฟ้มนะครับแฟ้มนะดู ติดเอาไว้เป็นหลัก aerodynamic ต้านลมนะครับเป็นหลัก aerodynamic ต้านลม มาเดี๋ยวจะพร้อมวิ่งให้ทุกคนได้ดูละ งั้นเดี๋ยวไปดูตอนที่วิ่งกันดีกว่านะฮะนี่คือตอน service รถนะครับตอน service รถ 1.5 100 เมตร 4.6 7.2 ขออนุญาตเช็คอีกรอบนะฮะไฟจ่ายรอบแรกไม่ดีนะครับคอยเก่าพังตอนนี้เปลี่ยนเป็นคอย ADR เรียบร้อยเปลี่ยนละเดี๋ยวเรามาดูกัน
ต้องตาม
ชูดูก่อนรอบแรก 1.582 4.671 201 เมตร 7.3 เฮ้ยหลังจากเปลี่ยน บีบซีซีฝา ลองดูปรับปรุงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหาสูตรที่ลงตัวนะครับการไล่รถมันเป็นอย่างนี้
เจอไหมแฮม
รอดู หลังจากที่ทำการเปลี่ยนซีซีฝา ปรับปรุงก็คือเปลี่ยนฝาใหม่แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนคอยเปลี่ยนอะไรวันนี้ไล่ทั้งวันนะครับจนกว่าจะเจอสูตรที่ลงตัวที่สุดการไล่รถไม่ใช่ว่าคุณมาวิ่งรันเดียวหรือว่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วนั่งมโนว่ามันจะวิ่งได้มันยากต้องลองมาไล่เอง โอ้ย ไม่ขึ้นเหรอ ลองใหม่ลองใหม่ เขาอาจจะลองตอนออกตัว 1.5 100 เมตร 4.6 7.2
รถกระเด็นไปนู่นเลยเหรอ เราเสียบข้างนู้นมาก็ได้เวลาถอดง่ายๆนะ ถอดอย่างเงี้ยเหรอถอดแล้วก็ใส่ได้เลย เสียบข้างนู้นมา ถอดล้อเดียวไม่ถอดแกงเดียว
ดูที่เวลาดูที่เวลา 11.5 เฮ้ยมาแล้วลงอีก2
ง่ายนะพอตัวเล็กอะ
ลงสเตอร์เล็ก ลองซิ400 เมตรจะเท่าไหร่
ช้าเนี่ย4 5 4เนี่ย71 10วิ่ง7
เกียร์ช่องว่างแม่งเยอะว่ะ
อันเนี้ยใช่ มันเยอะอยู่แล้ว มันต้องเป็นเทโบไง
เนี่ย มันเหมือนมันจะรูดอ่ะ
ใช่ มันไม่รูด มันต้องเป็นเทโบมันต้องเป็นตัวโยงไง
เนี่ย เนี่ย เนี่ยลองดิ เหมือนมันเกียร์มันรูดอ่ะ เนี่ย
ไม่ได้แล้วมันร้อน ไป73เลยวันนี้
อ๋อขึ้นมาเลยเนาะ
11.7อะ
เออ
มันร้อน
เล็กๆรู้เลย 11.7 ไม่ได้เป่าลม
ตอนนี้เหลือเวลาซ้อมอีก15 นาทีสุดท้ายนะคะ
เอาละครับจับตาดู11.5 เท่าเก่า
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ test อีแก่ TZR ของผมนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่คุยกับช่างเล็กอ้อมน้อยไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าช่างเล็กบอกว่าแตะ track ครั้งแรกเนี่ยขอสัก 11 กลางก็โอเคนะครับ และสุดท้ายก็ทำได้จริงนะฮะ 11 กลางนะครับ ซึ่งช่างเล็กบอกว่ายังไม่สุดนะฮะคันนี้ยังไม่สุดยังไปได้อีกนะครับ ถ้าใครดูรถตอนที่วิ่งนะฮะก็จะเข้าใจฟังเสียงแล้วก็จะรู้นะครับว่ารถยังไม่สุดนะครับ มันสามารถไปได้อีกนะฮะเพราะว่ามันหมดก่อนนะครับ ก็ถือว่าต้องเป็นการบ้านให้ผมแล้วก็ช่างเล็กอู๊ดอ้อมน้อยนะครับ กลับไปแก้นะฮะก็บอกเลยว่าวันนี้สนุกจริงๆ แล้วก็ประทับใจมากๆสำหรับเลขประมาณนี้นะครับ 11 กลางๆถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับงั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ